เมื่อก่อนนี้อาม่าขายอยู่วังหลุมร้านชื่อเขาเรียกอาซิมอาซิมอ่ะแล้วกลับมาจะอยู่นี่พอดีพอผู้ว่าเขามาทานไม่มีชื่อเขาก็เลยตั้งชื่อให้เป็นบะหมี่ลิ้นชักเห็นหมี่อยู่ในลิ้นชัก เพราะว่าหมี่มันเป็นหมี่สดค่ะมันมันไว้นอกๆแล้วมันจะแห้งแล้วมันจะไม่อร่อยต้องอยู่ในลิ้นชักเอาผ้าอื่นๆปิดตลอดเวลาตีหมี่เองวิชาประจำตระกูลเพราะหมี่ที่นี่จะไม่ไม่ใส่ไข่ ส่วนมากเห็นหมี่ทำเองเขาก็จะทานหมี่กันอ่ะพอตอนหลังเขาก็แม่ค้าก็มาพลิกแพลงเป็นผัดไทยหมี่เหลืองผัดไทยเกี๊ยวกรอบผัดไทยแล้วก็ผัดซีอิ๊วเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยคนที่เอามากินเนี่ยเขาก็บอกเออลองผัดไทยหมี่กรอบก็ผัดมาตลอดหลายปีแล้วนะผัด มีน้ำจะสามสิบบาทเย็นตาโฟก็สามสิบผัดไทยผัดซีอิ๊วจะสามสิบห้าเพราะมันใส่ไข่ใส่อะไรด้วยใช่ไหม แค่นั้นเนี่ยนอกจากเขาจะสั่งพิเศษ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์ที่ร้านศูนย์แปดเก้าหกสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
โทรมาสั่งล่วงหน้าได้
ได้
โอเคแม่ค้าแม่ค้าดุไหม
ไม่ดุแล้วแม่ค้าใจดี